อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ อย่าลืม แอท พี เค สอง สี่
การกลับมาเกิดใหม่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในทัพปีศาจแดง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เส้นทางอาชีพของแม็กไกวร์ปะการังทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พลิกผันสุดๆ หลังจากเป็นส่วนเกินของทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา จนเกือบโดนขายทิ้ง แต่ณตอนนี้เจ้าตัวพิสูจน์ตัวเองจนกลับมาเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เรื่องราวของแม็กไกวร์เป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงก่อนเปิดซีซั่น หลังจากเอริกเทนฮาก กุนซือชาวดัตช์ของปีศาจแดงปลดออกจากตำแหน่งกัปตัน พร้อมกับได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ทันที เวลานั้นปีศาจแดงยอมรับข้อเสนอจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปแล้ว แต่ดาวเตะวัย สามสิบ ตอบปฏิเสธ เพื่อจะอยู่พิสูจน์ตัวเองต่อไป ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลแม็กไกวร์เริ่มต้นอย่างยากลำบาก ในฐานะตัวสำรองของสองกองหลังตัวหลักอย่างลาเฟวารานและลิซันโดมาร์ติเนส แต่เจ้าตัวก็ยังก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมอย่างหนัก จนกระทั่งมาร์ติเนสโชคร้ายได้รับบาดเจ็บ จึงทำให้เขาได้โอกาสกลับมาลงเล่นอีกครั้ง แม็กไกวร์เปิดใจว่า เมื่อปีที่แล้วผมได้เล่นไป สองสาม เกม ผมไม่ได้มีการเล่นมากนักอย่างที่ตัวเองต้องการ ผมมีโอกาสจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง แต่ผมก็มีอาการป่วย และมีปัญหาบาดเจ็บรบกวน ดังนั้นผมไม่เคยมีจังหวะที่ดีเลย แต่ผมคิดว่าผมสามารถพิสูจน์ตัวเองให้ผู้จัดการทีมเห็นได้ ผมสนุกกับการเล่นให้สโมสรแห่งนี้ และผมก็เต็มใจที่จะอยู่ และต่อสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเอง แม็กไกวร์ได้ลงเล่นตัวจริงไปเพียง แปด เกมในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยเทนฮากมองว่าอดีตกองหลังเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งย้ายมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์นั้น ไม่มีคุณภาพมากพอในการยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายในแผงแนวรับ อย่างไรก็ตามแม็กไกวร์ไม่ยอมแพ้ และเอาชนะใจเทนฮากจนกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงได้สำเร็จ พร้อมเบียดลาเฟวารานไปเป็นตัวสำรอง โดยเจ้าตัวยืนประสานงานคู่กับจอห์นนี่แวนปะการังมากประสบการณ์ชาวไอร์แลนด์เหนือได้อย่างแข็งแกร่ง จนมีส่วนช่วยให้แมนยูเก็บชัยชนะได้ถึง สี่จาก ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก อดีตกองหลังเลสเตอร์กล่าวว่า คุณต้องใช้ประสบการณ์และความทรงจำที่คุณมี ผมต้องทำงานหนักในการฝึกซ้อมเพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองพร้อมเสมอ มีการพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับตัวผม เพราะว่าผมไม่ได้ลงเล่นมากนัก แต่ผมก็ยังเล่นได้ดีกับทีมชาติอังกฤษ ในศึกฟุตบอลโลกครั้งล่าสุด และคิดเสมอว่าฟอร์มการเล่นของผมมันก็ยังดีอยู่ แต่ผมต้องเจอการแข่งขันกับกองหลังระดับท็อป และปีที่แล้วพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ดังนั้นผมจึงไม่มีโอกาสตอบแทนมากเท่าที่ต้องการ สโมสรแห่งนี้ต้องการแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริง และนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นเจอในตำแหน่งของผม ขณะที่เทนฮากกล่าวถึงฟอร์มในช่วงหลังของแม็กไกวร์ว่า เขาทำหน้าที่ได้อย่างที่เราต้องการให้เขาทำ เขาเล่นเกมรุกเมื่อได้บอล เขาพาบอลไปข้างหน้าจากแดนหลังได้ จ่ายบอลดี เล่นเกมรับแข็งแกร่ง และมั่นใจมากในการเผชิญหน้าคู่ต่อสู้ ผมคิดว่าเขาจะมีการยืนตำแหน่งคุมพื้นที่อย่างยอดเยี่ยม เขามีความดุดันในการดวลกับแนวรุกคู่แข่ง ผมคิดว่าเขาสมควรได้รางวัลตอบแทนแล้ว ตลอดระยะเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มันเป็นเส้นทางที่น่าเหลือเชื่อไม่น้อยสำหรับแม็กไกวร์ จากที่เคยเป็นส่วนเกินของสโมสร แถมยังโดนยึดปลอกแขนกัปตันทีมกลับมาสู่การเป็นกำแพงเหล็กอันแข็งแกร่งให้กับแนวรับแมนยูได้อย่างน่าชื่นชม โรมาโน่เผย แมนยูส่งแมวมองดูฟอร์มกองกลางดาวรุ่งเบนฟิก้า ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้ส่งแมวมองเข้ามาดูเกมระหว่างเบนฟิก้าปะทะกับสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อดูฟอร์มของเจ้าเนเวส กองกลางวัย สิบเก้า สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับเบนฟิก้าถูกดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ให้กับทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกจับตาดูสถานการณ์ของเนเวสอย่างใกล้ชิด แต่ดูเหมือนว่าแมนยูจริงจังกว่าใครเพื่อน การย้ายสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์เจ้าของทีม ผู้จัดการทีม และผู้อำนวยการกีฬา ซึ่งดีลอาจมีความกระจ่างมากขึ้น เมื่อเซอร์จิมแรดคลิฟฟ์เข้ามาเทคโอเวอร์บางส่วนของสโมสร